จะได้ร่วมกันถวาย พระแก้วแดง เพื่อเป็นพระประธาน สำหรับศาลาปฏิบัติธรรม จังหวัดน่าน จะเดินทางไป โยมจะไปน่านก็ได้นะ ถ้าถวายไปแล้วก็ สามารถ ตามไป อนุโมทนาได้ ทีนี้พอดีท่านพระอาจารย์ท่าน เป็นชาวจังหวัดน่าน มาอยู่เมืองเชียงใหม่ของเราท่านประสงค์ อยากจะได้พระพุทธรูปเป็นพระประธาน อาจารย์ก็ติดต่อหลายที่ นะ โดยเฉพาะ นะ ที่จริงก็จะเอาที่มีอยู่แต่ว่า บางทีญาติโยมเขาก็ เมื่อถวายที่นี่ก็ อยากจะให้อยู่ที่นี่ไม่อยากจะย้ายไปที่ไหนอันนี้ก็เลยปรึกษากับ ฤาษีปอน เออเราควรจะสร้างขึ้นมาสักองค์หนึ่งฤาษีปอนก็ ประสงค์จะถวายเป็นพระแก้วมรกตก็สวยงามมากนะ เป็นอนุสติให้พวกเราได้ได้เห็นได้ชื่นใจ เดี๋ยวพวกเราจะร่วมทำบุญเพิ่มเติม ในเป็น ในการร่วมสร้างศาลาปฏิบัติธรรมด้วยก็ได้นะ ร่วมสมทบไปในการ ถวาย พระพุทธปฏิมาประธานในวันนี้ บัดนี้วันนี้บุญใหญ่พวกเราทุกคนน้อมใจนะ อธิษฐานตั้งจิตให้เป็นบุญตั้งใจให้เป็นกุศล วันนี้วัน จันทร์ใครเกิดวันจันทร์ ใครเกิดวันจันทร์บ้าง อ่าอาจารย์เกิดวันจันทร์อ่ะ เดี๋ยวสีมาด้วยกันจุดธูปเทียนนะ พวกเรามา มาเร็ว อยู่ด้วยกันดีกว่า ไปไหนจะได้ไปด้วยกัน ไปไหนดี
สวรรค์ชั้นฟ้า
มาพวกเรากราบพระอาจารย์แป๊ะแล้วก็ไป ต่อไป
บุญ
มหาเตชวันโต
มหา
ธัมมบูชา
ธรรมบูชา
มหาปัญญวันโต สังฆบูชา
สังฆบูชา
มหาโพธวโห
มหาโพธ
ติโยคณาหัง
ติโย
อภิปูชยามิ
อภิปูชยา
ไปรับศีลเชิญด้วยนะ เก้าอี้ไม่เหมาะนั่งแน่ เนาะ เอ๊ะเก้าอี้ไม่เหมาะนะนั่งอาจารย์
ครับ ส่งเจ้าอาวาสหรือมา
ต่อไปพวกเรา น้อมใจบูชา พระพุทธเจ้าพร้อมกันนะ พุทโธเมนาโถ พระพุทธเจ้า เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ธัมโมเมนาโถ พระธรรม เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า สังโฆเมนาโถ พระสงฆ์ เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ เป็นที่พึ่งอันประเสริฐ
เป็นที่พึ่งอันประเสริฐ
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
อิมินาสกาเรนะ
อิมินาสกาเลนะ
พุทธังอภิปูชยามะ
พุทธังอภิปูชยามะ
กราบ อิมินาสกาเรนะ
อิมินาสกาเลนะ
ธัมมังอภิปูชยามะ
ธัมมังอภิปูชยามะ
อิมินาสกาเรนะ
อิมินาสกาเลนะ
สังฆังอภิปูชยามะ
สังฆังอภิปูชยามะ
ไหว้พระพร้อมกันอรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิกราบ สวากขาโตภควตาธัมโม
ธัมมังนามัสสา
มิกราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สังฆังนามามิ
กราบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรม บูชาสังฆบูชา อาคีทานังวารังคันทัง สิวลีจมหาเทรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรม สังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวารังคันทัง สีวาลีจมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตน ญาณ มณีนพรัตน์ สีสหัสสสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวารังคันทัง สีวาลีจมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมม สังฆปูเช มิ สัพเพ พุทธาสัพเพ
ธัมมา สัพเพสังฆา ภาลาปตาปัจเจกานันจะยังพลัง อาราหันตานันจะเตเช นะราคังพันธามิสัพพโส พุทธังอธิธามิ ธัมมังอธิธา มิ สังฆังอธิธา มิ
บัดนี้ขอเราท่านทั้งหลายทำใจให้สบาย ระลึกไว้ในใจว่าพุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถ สังโฆเมนาโถ วันนี้พวกเราทุกคนได้ร่วมกันสร้างบุญใหญ่ ได้สร้าง พระพุทธปฏิมาประธาน อันเป็นเครื่องระลึกถึงคุณแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือระลึกถึงสองส่วน ระลึกถึงส่วนที่เป็นพระวิสุทธิคุณ พระปัญญาธิคุณ พระมหากรุณาธิคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเป็นการระลึกถึง พุทธภาวะ ธรรมภาวะ สังฆภาวะ เป็นการปลุก ศักยภาพในใจของตนให้เกิดขึ้น ด้วยเมื่อครั้งใดน้อมกราบ พระปฏิมาประธาน เมื่อกราบพระพุทธก็จะได้ถึงปัญญา กราบพระธรรมก็จะได้ถึงความจริง กราบพระสงฆ์ก็จะได้ถึงความดี เป็นการย้ำเตือนจิตของตนว่าบัดนี้เวลานี้ ปัญญาคือสัมมาทิฏฐิ ความจริงคืออริยสัจสี่และความดีคือความประพฤติชอบด้วยกายวาจาใจ คือการเจริญอริยมรรคมีองค์แปดนั้นได้มีในตนในตัวแล้วหรือยัง ถ้ายังไม่มีเมื่อกราบพระครั้งใดก็จะเป็นการปลุกเตือนจิตของตน ให้มีสิ่งเหล่านั้นภายในใจของตน คือมีพระรัตนตรัยนั่นเอง เพราะนั้นวันนี้จึงเป็นบุญใหญ่ และอานุภาพที่พวกเราทุกคนได้ร่วมกันสร้างพระปฏิมาประธาน อันเป็นเครื่องระลึก ถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระรัตนตรัยนี้ ก็มีอานุภาพมาก มีอานิสงส์มาก อย่างในครั้งสมัยพุทธกาล ก็มีเด็กคนหนึ่งจะถูกอมนุษย์เบียดเบียน เด็กคนนี้ก็อุทานขึ้นว่านะโมพุทธัสสะ นะโมพุทธัสสะคือนอบน้อมต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยอานุภาพแห่งการระลึกอุทานถึงพระพุทธเจ้าแค่นั้น เหล่าอมนุษย์ทั้งหลายที่จะจับเด็กคนนี้มากิน ก็เปลี่ยนจิตเป็นใจ แถมซ้ำก็ยังไปนำถาดทองคำของพระราชา เอาข้าวเอาน้ำมาให้กินอีกต่างหาก แล้วก็จารึกในแผ่นถาดทองคำ ซึ่งพระราชาจะเป็นผู้เห็นได้แต่ผู้เดียว เนื่อเมื่อชาวเมืองทั้งหลายทั้งปวงเสนามาตามหาถาดทองคำก็มาพบเจออยู่กับเด็ก เมื่อพระราชาเห็นเด็กเห็นถาดทองคำนี้ ก็เกิดความปลื้มปีติใจสุดท้ายก็ยก นะราชสมบัติให้อีกต่างหาก อันนี้เป็นอานุภาพแห่งการระลึกถึงพระพุทธเจ้าโดยแท้ อันนี้เพียงแค่ระลึกถึงเพียงแค่เสี้ยวนะ แต่ถ้าระลึกถึงถึงปัญญาถึงความจริงถึงความดี จะมีอานุภาพขนาดไหน เพราะฉะนั้นบุญในการที่พวกเราร่วมสร้างพระประธาน ยิ่งใหญ่มหาศาล จึงขอพวกเราทุกคนได้ร่วมกัน อัญเชิญเทวดา โดยพร้อมกันเนาะ พุทธบูชา
พุทธบูชา
มหาเตชวันโต
มหาเตชะวันโต
ธัมมบูชา
ธัมมบูชา
มหาปัญญวันโต
มหาปัญญวันโต
สังฆบูชา
สังฆบูชา
มหาโภควโห
มหาโพควโห
ติโรกนาถัง
ติโลกนาถัง
อภิปูชยามิ
อภิปูชยามิ
สุนันตุพลโต
สุนันตุพลโต
เทวสังคายโย
เทวสังขายโย
ข้าแต่เหล่าเทพยุดาผู้มีฤทธิ์
ข้าแต่เทพพยุดาที่มีฤทธิ์
ชาวทิพย์ทั้งหลาย
ชาวทิพย์ทั้งหลาย
อันสถิตอยู่ภาคพื้นดิน
อันสถิตอยู่ภาคพื้นดิน
หรือในอากาศ
หรือในอากาศ
ขอท่านทั้งหลาย
ขอท่านทั้งหลาย
จงได้โปรดอนุโมทนา
จงได้โปรดอนุโมทนา
ในกุศลความด
ในกุศลความดี
ี อีกทั้งเหล่านายเวรทั้งหลาย
อีกทั้งเหล่านายเวรทั้งหลาย
ที่เป็นกรรมเป็นเวร
ที่เป็นกรรมเป็นเวร
ติดตามข้าพเจ้า
ติดตามข้าพเจ้า
นับแต่อดีต
นับแต่อดีต
มาจนถึงปัจจุบัน
มาจนถึงปัจจุบัน
ขอท่านผู้เป็นนายเวรทั้งหลาย
ขอท่านผู้เป็นนายเวรทั้งหลาย
จงได้อนุโมทนา
จงได้อนุโมทนา
ในกุศลความด
ในกุศลความดี
ี ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
จะได้ร่วมกัน
จะได้ร่วมกัน
ถวายพระประธาน
ถวายพระประธาน
ประจำศาลาปฏิบัติธรรม
ประจำศาลาปฏิบัติธรรม
ในครั้งนี้
ในครั้งนี้
ด้วยอำนาจแห่งบุญนี้
ด้วยอำนาจแห่งบุญนี้
ขอเทพพรหมเทวาทั้งหมด
ขอเทพพรหมเทวาทั้งหมด
บรรพบุรุษทั้งหลายของข้าพเจ้า
บรรพบุรุษทั้งหลายของข้าพเจ้า
จงได้อนุโมทนา
จงได้อนุโมทนา
รับทราบในส่วนกุศล
รับทราบในส่วนกุศล
ขอจงเป็นปัจจัยให้ข้าพเจ้ามีความสุข
ขอจงเป็นปัจจัยให้ข้าพเจ้ามีความสุข
ปราศจากความทุกข์
ปราศจากความทุกข์
ไม่มีเวร
ไม่มีเวร
ไม่มีภัย
ไม่มีภัย
อยู่เป็นสุขทุกเมื่อ
อยู่เป็นสุขทุกเมื่อ
ที่สุดแล้ว
ที่สุดแล้ว
จงได้ถึงมรรคผลพระนิพพาน
จงได้ถึงมรรคผลพระนิพพาน
แจ้งต่ออริยสัจสี่
แจ้งต่ออริยสัจสี่
ในชาติปัจจุบันนี้
ในชาติปัจจุบันนี้
จงทุกประการ
จงทุกประการ
นะโมพุทธัสสะ
นะโมพุทธัสสะ
นะโมธัมมัสสะ
นะโมธัมมัสสะ
นะโมสังฆัสสะ
นะโมสังฆัสสะ
พุทโธเมนาโถ
พุทโธเมนาโถ
ธัมโมเมนาโถ
ธัมโมเมนาโถ
สังโฆเมนาโถ
สังโฆเมนาโถ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
พระปฏิมาประธาน
พระปฏิมาประธาน
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
พระพุทธปฏิมาประธาน
พระพุทธปฏิมาประธาน
ทั้งของบริวาร
ทั้งของบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลพระนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดสิ้นกาลนานเทอญสาธุ
ตลอดสิ้นกาลนานเทอญสา ธุ
พวกเราร่วมถวาย นิมนต์พี่รับ พวกเราลุกขึ้นร่วมกันมาประเคน เอามา ประเคนพระพร้อมกันนะ โมทนาด้วยนะหลวงพี่ โอ้งามจริง อ้าวจากตรงนี้นะสาธุพร้อมกันดังๆสามครั้ง
สา
สา ธุสา
สา
ธุ
สา
สา ธุอนุโมทามิ อ้าว ไปแล้วถวายน้ำด้วยนะ ใครจะร่วมบุญสมทบนะ ก็มาสมทบที่ห้างได้ สแกนไหมเหรอ ถามที่ห้างเลย เอาบอลมาสแกนได้
อ๋อ
เรามาสแกนน้ำถวายน้ำกับเศรษฐี
โอเคลูก
สาธ
สาธุ
ุ นี้สมทบเพิ่มเติม เป็นค่าเดินทางส่งพระ ไปหน้า
อันนี้ถวายพระอาจารย์หมดเลยนะครับ
ได้เลยอนุโมทนามากอ่ะ
อ๋อ
สาธุ ครบแล้วนะ อ่า สา
สาธ
ธุสา
ุ สา
ธุสาธุ อันนี้ส่วนตัวทำอะไรก็นิมนต์ <laughs> อ่ะตั้งใจ รับพร อาจารย์บอกชื่อวัดด้วยนะชื่ออะไร
ขอ อนุโมทนา กับท่านอาจารย์พระครู ปลัดชินวัฒน์ ยนสิทธิวาทีเจ้าวาดวัดยางกวางที่เป็น คณะสายบุญที่ได้ร่วมพาญาติโยม มาถวายพระพุทธรูป ซึ่งที่บ้านอาตมาภาพ ได้ บูรณะศาลา ที่วัดหาดผาคำ บ้านหาดผาขน ตำบลเมืองจัง อำเภอภูเพียง จังหวัดน่าน เป็นหมู่บ้าน ในเขา หมู่บ้านเล็กๆ ได้ ก่อสร้าง วิหารพระธาตุ แล้วก็ได้บูรณะสิ่งที่มีอยู่ของในวัด ซึ่งก็ชำรุดทรุดโทรมไปตามกาลเวลา ซึ่งเมื่อก่อนวัดของหมู่บ้านอยู่ ใกล้กับแม่น้ำน่าน อยู่ข้างตลิ่ง เวลาน้ำหลากฤดูฝน น้ำก็จะกัดเซาะตลิ่ง จนมาถึงหน้า หน้าพระวิหาร มติของชาวบ้านก็ได้ ย้ายวัดขึ้นมาอยู่บนดอย แล้วก็นำพระประธานขึ้นมาด้วย สิ่งที่นำมามีอย่างเดียวมีคือมีพระประธาน ได้มาสร้างวิหารตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง จนมาถึงปัจจุบันวิหารหลังแรกของวัด ตอนนี้ก็ใช้งานไม่ได้ ก็เลย มีมติ สร้างวิหารหลังใหม่ขึ้น แต่ก็ยังไม่แล้วเสร็จ แล้วก็บูรณะศาลา ซึ่งศาลาหลังนี้ก็เป็นศาลาเก่าของโครงการ เอส เอ็ม แอล ที่ของหมู่บ้านเอาไปจัดตั้งไว้ในวัด ก็เลยบูรณะเป็นศาลาอเนกประสงค์ ปฏิบัติธรรมบำเพ็ญกุศลต่างๆ ไว้ใช้กับ พระศาสนาไว้ใช้กับหมู่บ้าน เวลามีประชุมบ้างอะไรบ้าง ก็มีความประสงค์อยากจะได้พระประธานไว้ที่ศาลา ก็เลยคุยกับพระอาจารย์ พระอาจารย์ก็เมตตาให้มา แล้วพาญาติโยมมาถวายในครั้งนี้ วันก่อนก็วันที่ยี่สิบกว่า ยี่สิบ สาม กุมภาพันธ์ อาตมาภาพก็ได้นำญาติโยมของวัดโคกช้าง ไปถวายพระป่า สร้างกุฏิพักรับรองพระสงฆ์มีอยู่ประมาณ สี่ห้า ห้องที่อาตมาภาพสร้างไว้ตอนปี หกสอง ก่อนโควิด ถึงตอนนี้ยังไม่แล้วเสร็จ ซึ่งงบประมาณก็ ทีแรกช่างคำนวณไว้ให้ประมาณ สี่แสนห้าหมื่น ตอนนี้หาปัจจัยไปสร้างได้อยู่ประมาณ สามแสน ยังอีกแสนกว่าก็จะแล้วเสร็จ ก็จะพยายามทำให้เสร็จ ภายในเร็ววัน เพราะว่ายัง ยังต้องการใช้อยู่ ยังมีความจำเป็นอยู่ ในครั้งนี้ก็ขออนุโมทนา กับพระอาจารย์ ขออนุโมทนากับญาติโยมทุกท่านที่ได้มาร่วมทำบุญในครั้งนี้ อาตมาภาพก็ขออ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัย จง ดลบันดาลประทานพรคุ้มครองให้ทุกท่านอยู่เย็นเป็นสุขปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาจงทุกประการขออนุโมทนา ต่อไป ขอเชิญรับพร ยะถาวาริวหาปุราปาลิปุเรนติสาคะลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัมปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะชมิชันตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโตปนรโสยะถามณิโชติรโส ยะถา วิวาชันตุสัพพะโร โค วินาศตุมาเต
ภวัตวันตรายโย สุขี ที กายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จันตารโอธรรมา วาทันติอายุวันโน สุขัง ภา ลังอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกธนวัฏโกสุขวัฏโก โหนตุสัพพทาทุกขโลกปยาเวลาโสกาสันตุจุปาทวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตสสาชยสิทิดานังลาภังโสทิภคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคาวุธิจยสวาสันตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมัง ลาคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสันทาโสนทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสันทาโส โน ภาเวนัสันทาโสทิภ วันตุ
อรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน พุทโธอรหัง กัมมโตเมตัง กัมมพันธนัง ชีวิตตังวิต ทุกจิตวิญญาณ จงไปผุดไปเกิด ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข ปราศจากความทุกข์ ไม่มีเวร ไม่มีภัย อยู่เป็นสุขชะตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพมารดาครูอาจารย์ ทั้งวงวานญาติมิตรสนิทกัน คนเคยร่วมการงานกันทั้งหลาย ขอให้ได้ในกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เทิน กัน พุทโธเมนาโถ พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้ากราบ ธัมโมเมนาโถ พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้ากราบ สังโฆเมนาโถ พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้ากราบ ขอเจริญพรได้ร่วมกันถ่ายภาพเป็นที่ระลึกนิมนต์พระอาจารย์ด้วยนะครับ เป็นที่ระลึกบุญนะบุญนั้นต้องระลึก นะเป็นการทบทวนบุญนะนะ เหล่านี้เป็นสัจจะนะโยมนะ ลุกสิจ๊ะ
เสร็จแล้ว